สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 63 ครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ หย่อนลงไปนี้ก็ เป็นให้น้ำอยู่ที่ 22 คิวนะครับ ส่งสูง 80 เมตรลงไปนั้นเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ ลงไปทั้งหมด 5 ท่อนนะครับ ระดับน้ำที่เราเจอจาก ผิวดิน โดยการที่จะเอาน้ำลงมาไว้ ในร่องในเหมืองนี้ก่อนนะครับ กักไว้ให้เต็มเหมืองนี่เลยนะครับ น่าจะเลี้ยงปลาด้วยนะครับ มีหลายล็อกอยู่นะครับ นี่นะครับ เต็มท่อ 2 นิ้วนะครับ นี่เป็นท่อ 2 นิ้วครับ แผงโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็น AC/DC นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ ใช้ได้ทั้งไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์นะครับ รองรับกระแสไฟตกได้สูงสุด 130 โวลต์นะครับ ต่ำกว่านี้ระบบเราก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ พื้นที่นี้ก็ทางพี่อิสระนี่เขาก็เตรียมพื้นที่ไว้ให้เราเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปถามกันนะครับว่า เป็นเช่นไรนะครับ เราไปสัมภาษณ์กัน สวัสดีครับ คุณอิสระเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็น้ำไหลแรงดีครับผม
ติดตามเราในเพจไหนครับ
ทาง YouTube ครับผม
ทาง YouTube เนาะ
ครับ ดู
แล้วถูกใจไหมครับ
ก็ถูกใจครับ เหมือนที่ดูใน YouTube อะครับ
แรงเนาะแรงใช้ได้นะครับ
ครับครับแรงใช้ได้ครับผม
ครับผมถ้ามีลูกค้ายังไงก็ติดต่อมานะครับ
ครับผมมากครับ
ครับ ขอขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็เป็นเสียงยืนยันจากลูกค้านะครับ ในการใช้งานนะครับผม นี่กล่องเราก็ทำระบบไว้อย่างดีแล้วนะครับ มีตัวกันฟ้าให้นะครับผมมีตัวกันฟ้าส่วนซ้ายมือสีขาวๆนี่ เดี๋ยวทางลูกค้าเรา เอาไฟฟ้ามาใส่เองนะครับ ก็เดินไว้ก็ใส่ต่อระบบไปให้ทุกอย่างแล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณ คุณอิสระมากนะครับ แล้วก็ลูกค้าทางเขตบางระจันเขตสิงห์บุรี ผมยินดีนะครับสำหรับลูกค้าจังหวัดใดหรือว่าที่ต้องการน้ำ แรงๆแบบนี้นะครับ ขอให้น้ำท่าน ระดับประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าท่านไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาที่ร้านนะครับ เดี๋ยวจะมี พนักงานเราคอยต้อนรับท่านอยู่นะครับ ครับถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้นะครับ ติดตาม ผลงานผมได้ที่ Facebook มังกรฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าติดตามเพจใน YouTube ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์มังกรฟ้าอุทัยนะครับผม ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานเรานะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ